สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่ทุกท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ The Stock นะครับใน EP นี้เป็น EP ที่ 27 นะครับ ผมจะเสนอหุ้นนอกกระแส ซึ่งผมเชื่อนะว่าทุกๆคนอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้หุ้นตัวนั้นนะครับ ชื่อหุ้นว่า ASN หรือบริษัท ASN Broker จำกัดมหาชนนะครับ ผมให้ชื่อตอนนะว่าหุ้นนอกกระแสที่กำลังเปลี่ยนเป็น DIGITAL PLATFORM เฮ้ยอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าหุ้น ตัวนี้เนี่ยเขาทำกิจการอะไรแล้วมันมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปพบกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ในการลงทุนหุ้นนะครับ เพื่อนๆนะสามารถลงทุนวิธีไหนก็ได้ที่ทำให้ได้กำไร แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ เป็นวิธีของผมโดยตรงเลยผมจะซื้อหุ้นที่เป็นหุ้นที่ไม่มีคนสนใจแล้วเป็นหุ้นนอกกระแสนะครับ ในหมายเลขที่1เนี่ยผมจะชอบซื้อหุ้นตัวอย่างนี้แหละ คือ volume ในการซื้อขายวันหนึ่งอาจจะไม่มากนะ เป็นหุ้นที่แบบคนถือน้อยๆ คนไม่รู้จักแต่ว่าเขามีของดีอยู่ แล้วรอที่จะ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้จริงนะ จนราคามันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหุ้นในลักษณะหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ามันจะไม่มีข่าวเลย ตามข้อมูลก็ยากมากนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนั้นนะผมเชื่อนะว่าหุ้นใน EP นี้น่าจะอยู่หมายเลขหนึ่งแต่ถามว่าพอหมายเลขหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นหมายเลข2หมายเลข3เวลาไหน อันนี้ผมตอบไม่ได้ แต่ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบนะ แล้วในพอร์ตผมมันจะเป็นหุ้นลักษณะหมายเลขหนึ่งเยอะมาก แต่เพื่อนๆก็สามารถทำกำไรได้นะในหลาย ๆ แบบ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนที่เล่นแบบเทคนิคอย่างเงี้ยก็อาจจะสามารถซื้อตรงหมายเลข 3 หรือหมายเลข 4 ก็ได้ ตรงที่มีข่าวเยอะๆ volume สูง ๆ แล้วก็สามารถทำกำไรได้แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยต้องหมายเลขหนึ่งเท่านั้น โดยซื้อตอนที่แบบว่า volume น้อยๆ ซื้อขายยากๆ หุ้นตัวเนี้ยเป็นสไตล์ของผมโดยตรงเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่หุ้นตัวนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ในคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ 5 นะครับ คอร์สนี้นะครับจะเริ่มสอนวันเสาร์หน้าแล้วนะยังไงอยากให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นแบบนี้โดยเฉพาะหุ้นเด้งเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหุ้นเด้ง ผมแนะนำเลยนะครับ คอร์สนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม โดยสนใจก็ติดต่อที่ Line ID @moneyhero ตัวติดกันได้เลยนะครับ หรือสแกน QR code ด้านล่างได้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับแอดมินแล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องคอร์สได้เลย อันนี้ผมขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนกิจการใน The Stock ใน EP นี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเขามีธุรกิจดั้งเดิมกับธุรกิจใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำอะไร ลักษณะธุรกิจนะครับ บริษัทดำเนินธุรกิจเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย ซึ่งมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องขายประกันรถยนต์เป็นหลัก และธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้กำกับดูแล โดยถือหุ้นร้อยละ 99.99 นี่แหละ ในบริษัทที่ชื่อว่าได้เงิน .com จำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับบริการจับคู่ผู้ให้กู้ยืมและผู้ยืมเงิน อันนี้อาจจะฟังแล้วงงนะ เดี๋ยวผม เวลาเข้าไปสู่ธุรกิจนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยรูปแบบในการเขาเรียกว่าโครงสร้างของบริษัทก็จะเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือบริษัทชื่อบริษัท ASN Broker นะครับก็จะมีอัตราส่วนในการถือบริษัทที่ชื่อว่าได้เงิน .com ตัวเนี้ยเดี๋ยวไปฟังนะทีเด็ดเลยกับบริษัท ASN Life Broker จำกัดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนายหน้าประกันชีวิต ซึ่งธุรกิจดั้งเดิมของเขานะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่อง telemarketing เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องนายหน้าโบรกเกอร์ประกันภัย หุ้นตัวเนี้ยจะคล้ายๆตัว TQM แต่ว่าไซส์ต่างกันเยอะเลยนะ Market Cap ตัวเนี้ย600 ล้าน ถือว่าเป็นตัวจิ๋วมากๆนะครับผม โดยให้เกี่ยวกับเรื่องให้บริการนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องการ ช่วยการเทียบประกันว่าตัวไหนถูกกว่ากันตัวไหนเหมาะกับเรานะครับ โดยธุรกิจนะครับก็จะมีการขายประกันแล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่น แล้วก็มีทั้งบริการหลังการขายด้วย ซึ่งนะครับในตัวของ ASN เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าประกันออนไลน์ชื่อว่าอู้หูประกันออนไลน์ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ อาจจะมีการยิง ad เข้าไป ก็จะเป็นแพลตฟอร์มนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องการประกันออนไลน์ ซึ่งเขาบอกให้คุณภาพบริการดีที่สุดสำหรับผู้บริโภคนะครับ โดยผู้บริโภคจะได้รับความสะดวกง่ายๆอ่ะทำง่ายๆ ยังไงถ้าเกิดว่าอยากจะลองเทียบเกี่ยวกับเรื่องประกันดูลองไปคลิกดูได้นะครับ เรื่องอู้หูประกันภัยออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นนะครับธุรกิจของ ASN นะครับยังเกี่ยวกับเป็นเขาเรียกว่า ASN Finance เป็นผู้บริการทางการเงินสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้กำกับการที่มีทะเบียนรถเป็นประกันนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะ เขาบอกเลยนะครับว่าเป้าหมายในปี 65 เนี่ยจะปล่อยสินเชื่อใหม่ 300ถึง400 ล้านบาท แต่สังเกตดูนะครับสินเชื่อในปี 64 นะ แค่ 300 ล้านบาทเอง คือน้อยมากๆเลย โดยเขาเริ่มนะครับปี 63 สิงหา เริ่มตั้งแต่ 2 ล้าน จนปัจจุบันเนี่ยมีพอร์ตอยู่ ประมาณนะครับ ผมมองก่อนนะพอร์ตของเขาเนี่ยเขาปล่อยสินเชื่อทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือปล่อยสินเชื่อทั้งหมดนะ298 ล้าน แต่พอร์ตเขาจริงๆ ตอนนี้ที่เหลือนะ 239 ล้านนะโดยมี NPL หรือหนี้เสียอยู่แค่ 1.25%เท่านั้น ตัวนี้ก็คือเป็น ASN Finance นะครับเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อ แต่หนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะ ของหุ้นตัวนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยมันมีbarrier นะ การที่จะทำแบบเนี้ยไม่ง่ายต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ง่ายนะ ว่ามันต้องผ่านขั้นตอนของธนาคารแห่งประเทศไทย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร เขาเรียกว่า P2P lending คือเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มในการกู้ยืมเงินนะครับ จากผู้ให้กู้กับผู้กู้ โดยเราเป็นตัวกลางที่จะจับคู่กันนี่แหละโดยมีการเขาเรียกว่าเป็น จำนำเกี่ยวกับเรื่องทะเบียนรถโดยวิธีการนะเดี๋ยวจะให้ดูมันง่ายมากเลยผมลองเข้าไปดูแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจนะผมแอบลองไปสมัครเป็นผู้ให้กู้ดูเพราะเห็นดอกมันสูงไงลองดูแล้วก็มีพนักงานติดต่อมาเขาก็จะแนะนำวิธีเอ้ยผมก็ฟังดูแล้วเฮ้ยเข้าท่านะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคือยังไงมันเป็นสินเชื่อที่จับคู่กันระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้โดยผู้กู้เนี่ยก็จะรับเงินของผู้ให้กู้ส่วนผู้ให้กู้ก็จะได้ดอกเบี้ยซึ่งมันสูงกว่าเขาเรียกว่าไงเงินฝากเยอะมากนะครับผมโดยการที่จะทำแบบนี้บอกแล้วตอนแรกว่ามันไม่ได้แบบเฮ้ยจะทำเลยใครอยากทำก็ได้ไม่ได้ต้องเขาเรียกว่าได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยการทำเนี่ยต้องไปทำในเขาเรียกว่า Sandbox Regulatory Sandbox ก็คือต้องไปลองดูก่อนว่าเฮ้ยการเริ่มทำอย่างเงี้ยว่ามัน work ไหมมันเราทำแล้วมันโปร่งใสไหมขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับโดยหุ้นตัวนี้นะครับในวันที่2มีนานะก็ได้บอกเลยว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ย P2P Lending Platform เขาเนี่ยได้ไปอยู่ใน Sandbox แล้วเพื่อที่จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยมันถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ให้กู้และผู้กู้นะครับผมนี่อันนี้ก็คือบริษัทนะครับที่เข้าไปอยู่เกี่ยวกับเรื่อง Sandbox สังเกตดูจะมี4บริษัทแต่ใน4บริษัทเนี่ยจะมีแค่ตัวได้เงิน .com ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ASN นะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องจำนำทะเบียนรถระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้เป็น P2P ก็คือบุคคลต่อบุคคลนะครับส่วนบริษัทอื่นก็จะเป็นเท่าที่ผมจำได้นะจะมี1บริษัทที่ผู้กู้เนี่ยต้องเอาหุ้นเซ็ต50หรือเซ็ต100อ่ะไปให้ผู้ให้กู้ก็สลับแล้วก็ให้เงินกู้กันมาอะไรเงี้ยเป็นตัวเป็นประกันนะครับน่าสนใจนะซึ่งก็จะมีตอนนี้มีแค่4บริษัทเองนะครับผมโดยรูปแบบนะครับก็จะมีผู้กู้เนี่ยขอกู้สามารถขอกู้ได้หลายช่องทางอย่างเช่นเข้าไปทางเว็บไซต์ได้เงิน .com หรือไปโหลดแอปพลิเคชันได้นะได้เงินพัดอันนี้คือผู้ขอกู้ก็สามารถกู้ได้เลยนะครับผมส่วนผู้ให้กู้เนี่ยก็ไปโหลดได้ในเว็บได้เงิน Invest เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าเว็บไซต์กับแอปพลิเคชันเป็นไงบ้างแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ผมโหลดนะได้เงิน Invest นะครับก็จะพอติดตั้งไปนะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับพอติดตั้งปั๊บมันก็จะ มันเป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ P2P ก็คือเราอ่ะจะได้ เป็นเหมือนเจ้าของกิจการอ่ะก็คือเป็นเหมือนผู้ให้กู้โดยผู้กู้เนี่ยจะได้เอาทะเบียนรถอ่ะมาเป็นจำนำโดย ASN เนี่ยจะเป็นตัวกลางที่จัดสรรระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้เนี่ยเชื่อมกันแล้วเขามีวิธีการจัดด้วยนะทำให้ความเสี่ยงมันต่ำนะครับเขาบอกเลยในความเสี่ยงต่ำแล้วก็ผลตอบแทนนะต่อปีสูงนะ 8-12% ต่อปีเลยแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ในการลงทุนด้วยแล้วก็มีการจับคู่สัญญาไปแล้วนะครับกว่า660ล้านบาทนี่คือธุรกิจของเขาที่เป็นแพลตฟอร์มผมว่าน่าสนใจนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะได้รู้กับผมวันนี้แหละว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะครับต่อมานะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะว่านี่ไงเราจะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ มีผลตอบแทนกี่บาทแล้วเงินก็จะโอนมาให้เราอุ้ยอันนี้ก็คือเหมือนเราไปลงทุนทำธุรกิจเองเลย ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งของผู้ขอกู้นะครับ ชื่อได้เงินพลัสถ้าเกิดโหลดนะครับ ถ้าเกิดเราเฮ้ยอยากจะขอกู้ เราโหลดแอปพลิเคชันนี้ไปนะครับ แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ขอกู้โดยดอกเบี้ยต่ำเนี่ย 0.65% ต่อเดือนนะครับ แล้วก็รับรีไฟแนนซ์รถที่ผ่อนมาแล้ว 70%ด้วย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องโอนเล่ม แล้วก็มีการจับคู่สัญญามากกว่า 430 ล้านบาท แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ขั้นตอนนี้ได้เราก็ต้องลงทะเบียนนะครับ การเป็นผู้ขอกู้นี่ต้องลงทะเบียนมีส่งเอกสารไป แต่เขาบอกว่าไม่นาน น่าสนใจนะ ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ ASN กำลังทำนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของรถที่นำมาเขาเรียกว่าจำนำทะเบียน แล้วก็มีผู้ที่ให้กู้และผู้ที่ขอกู้เรียบร้อยแล้ว ถ้าถามว่ามันเสี่ยงไหมแล้วผลตอบแทนมันดีไหมแล้วมันคุ้มค่าไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าธุรกิจเขาเป็นยังไง ธุรกิจเขาจะมีอย่างที่ผมบอกก็จะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าผู้ ขอกู้ผู้ขอกู้นะครับ กับผู้ให้กู้ อันนี้เป็นผู้ให้กู้นะครับ ก็โหลดแอปต่างคนต่างโหลดแอปนะ หลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยมันธุรกิจแปลกดีนะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้มันเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็มันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเพิ่งเกิดขึ้นมาเลย แล้วก็ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องด้วยนะ ผู้ขอกู้เนี่ยต้องทำไงต้องเอารถยนต์เอารถยนต์เนี่ยมาจำนำทะเบียนกับผู้ให้กู้นะครับ โดยผู้ขอกู้ก็ต้องเสียดอกเบี้ยให้ ส่วนผู้ให้กู้เนี่ยก็ต้องนำเงินมาลงทุนกับ ASN นะครับ โดย ASN จะเป็นตัวกลางนะนำเงินลงทุนนะครับ ถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผู้ขอกู้เนี่ยไม่จ่ายเงิน แล้วจะทำยังไงผู้ให้กู้ทำไงจะต้องเสียเงินไปทั้งหมดไหม ตรงนี้บริษัทตอบไปครับในงานประชุมผู้ถือหุ้นบอกว่าเฮ้ยผู้ให้กู้อ่ะปกติเนี่ย ASN เนี่ยมี NPL ประมาณ 1% อยู่แล้ว ผู้ให้กู้เนี่ยเวลากับผู้ขอกู้มาเชื่อมกันเนี่ยรถยนต์1คันเนี่ยไม่ได้แบบ1ต่อ1เลยนะ มันจะต้องกระจายสัญญาซึ่งสัญญาที่มันกระจายเนี่ยประมาณ 50 สัญญาขึ้นไป หมายความว่ายังไง หมายความว่ารถยนต์1คันเนี่ยครับไม่ใช่สมมุติว่ามาจำนำเนี่ย100,000 บาทอะสมมตินะมาจำนำทะเบียน 100,000 บาท ไม่ใช่แบบว่าผู้ให้กู้ให้เงิน 100,000 แล้วไม่ใช่ใน 100,000 บาทเนี่ยจะต้องแยกสัญญาย่อยๆ อาจจะแยกเป็นสัญญาละ 5,000 บาทอ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะ หลายๆสัญญาเพื่อให้เขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยง ดังนั้นน่ะเขาบอกว่า NPL เนี่ยประมาณแค่ 1% เท่านั้นเอง ซึ่งผู้ให้กู้นะครับ ถ้าเกิดว่าจำนวนงวดนะ12 งวดเนี่ยอัตราผลตอบแทนได้ 8% ต่อปีนะครับ ถ้าเกิด NPL 1% ก็อยู่ประมาณ 7% ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่คาดฝันนะแต่ส่วนใหญ่อะทางบริษัทก็จะดูแลให้แล้วก็จะตามให้จนถึงที่สุดนะครับผม ส่วนผู้กู้เนี่ยเสียอัตราดอกเบี้ย 12 งวดนะ 12% เห็นไหมว่ามันมีส่วนต่างที่ ASN ได้ ยิ่งถ้าเกิดแพลตฟอร์มเนี่ยได้รับความนิยมแล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีคนพูดถึงมีกระแสขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อนะว่าตรง2ส่วนเนี่ยมันจะ win-win ทั้งคู่ ผู้ให้กู้ก็จะ win เพราะว่าเฮ้ยได้ดอกเบี้ยตั้ง 8% แน่ถ้าเกิดว่า มาต่อถ้าเกิดว่างวดมันเยอะกว่านั้นอย่างเช่น24งวดหรือ36งวดอะ อัตราผลตอบแทนต่อปีเนี่ยก็จะมากขึ้นตาม ดังนั้นมันก็จะรู้สึก win นะว่าอย่างน้อยเงินเราเนี่ยก็จะเพิ่มพูนขึ้นเหมือนการลงทุนจำนำทะเบียนรถเลย แต่เราอ่ะไม่ได้ทำเองให้ ASN เป็นคนทำ ส่วนผู้ขอกู้ก็จะ win นะ เพราะมันทำง่ายมันทำง่ายลงทะเบียนปุ๊บปุ๊บก็ได้แล้วนะครับ จ่ายเงินผ่านแอปแป๊บเดียว คู่เนี่ยมันจะเป็นการจับคู่กัน ดังนั้นผมเห็นโอกาสว่าถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มเนี่ยได้รับความนิยมนะครับ ASN เนี่ยบริษัท Market Cap น้อยมาก แล้วก็กำไรต่อปีไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้มาเพิ่มขึ้นให้ เยอะอีกสักนิดหนึ่งอ่ะไม่กี่ล้านอ่ะต่อปีเนี่ยกำไรของ ASN จะก้าวกระโดดเลย ยังไงเดี๋ยวพาไปดูเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินนะครับผม สังเกตดูนะว่า ASN เนี่ยเรื่องกำไรสุทธินะครับ แต่ละปีนะผมพาไปดู ปี 61 นะครับ 22 ล้าน ปี 62 เนี่ย 30 ล้าน ปี 63 นี่เจอโควิด เกี่ยวกับเรื่องโบรกเกอร์เนี่ย โอ้โห รู้สึก drop ลงเยอะเลยนะครับ เหลือ 14 ล้าน แล้วก็ปี 64 เนี่ย อยู่ที่ 14.80 ล้าน แต่ปี 65 นะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วนะ เริ่มกลับมาแล้วไตรมาสแรกนะครับ 5.7 ล้าน เห็นไหม 5.7 ล้านแล้ว แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องได้เงินมาด้วย แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องปล่อยสินเชื่อด้วย ผมเชื่อนะว่าไตรมาสปีนี้น่าจะดีกว่าปี 63 64 เยอะ อาจจะไปกับสู้กับปี 61 62 ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราคูณเล่นๆนะลองคูณเล่นๆเป็นคูณ4เงี้ยก็ประมาณ 20 ล้าน ยังไงก็ผมเชื่อนะว่าเฮ้ยสูสีสู้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอัตรากำไรสุทธิก็ตอนนี้ก็สูงนะอยู่ที่ 14.99% นะครับ สูงกว่าปีที่แล้วอีกนะ ส่วนมาดูเรื่อง valuation นะครับกับเรื่องราคานะ สังเกตดูว่าตอนนี้ราคา 3.52 บาท ตัวที่ผมชอบหนึ่งตัวคือ Market Cap นะ แค่ 658 ล้านเอง ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าหุ้นตัวเนี้ยตัวได้เงินหรือตัว Finance เขาเนี่ยทำผลงานได้ดีนะ ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นตัวช่วยเลยทำให้เขาเรียกว่าไงหุ้นตัวนี้มันสามารถไปต่อได้นะ ถึง PE ตอนนี้จะ 40 เท่าก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยกำไรปีนี้มันเยอะนะ อย่างที่ผมคาดการไว้อะ PE ตรงนี้ก็จะลดน้อยลง แล้วก็มีปันผลให้ 2.28%แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมชอบนะ หุ้นตัวนี้มีผู้ถือหุ้นน้อยมากเป็นหุ้นที่แบบนอกกระแสเลยแหละ ผู้ถือหุ้นในปี 65 นะ ทั้งหมดเลยนะนี่คือทั้งหมดนะ มีทั้งหมด 508 คน อันนี้คือทั้งหมดเลยนะ รวมเจ้าของรวมอะไรได้เลยนะครับ โดยเฉพาะผู้ถือหุ้นรายย่อยอ่ะในเดือน 3 นะ มีอยู่แค่ 384 คนเท่านั้นเอง อันนี้คือหุ้นนอกกระแสโดยแท้เลย เป็นหุ้นที่แบบสไตล์ผมโดยตรงเลย แล้วก็มี free float นะครับ อยู่ประมาณ 25.54% โดยหุ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนะ ฟึบนี่ เจ้าของนะครับถือหุ้นรวมกันนะครับ เกือบ 60% เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอาจารย์ไพบูลย์นะครับ เสรีวัฒนาถือด้วยนะครับ 3.85% ผู้ถือหุ้นอันดับ 1-10 รวมกันนะครับ มีทั้งหมด 88.67% โอ้โห แสดงว่าหุ้นตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่าของทั้งหมดอะไปอยู่กับรายใหญ่หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอยู่กับรายย่อยอยู่แค่ประมาณ 11.33%เท่านั้นถือว่าน้อยนะ แล้วก็ตรงสเปคหุ้นเด้งผมเลย ผู้ถือหุ้นน้อยของไปอยู่กับรายใหญ่ เป็นหุ้นนอกกระแส แล้วก็มีอะไรที่สามารถผลักดันให้เขาโตขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้นหุ้นตัวเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นหุ้นสไตล์ผมโดยตรงอ่ะผมจะชอบหุ้นประมาณเนี้ยที่เป็นลักษณะที่เป็นหุ้นนอกกระแสขนาดเล็ก มีการเติบโตแล้วก็มีแพลตฟอร์ม หรือมีอะไรสักอย่างที่สามารถให้เขาโตต่อไปได้อนาคตได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะหุ้นตัวเนี้ยข้อมูลหายากมาก การซื้อขายน้อยมาก ยังไงเพื่อนๆอ่ะ ถ้าสนใจหุ้นตัวเนี้ยลองไปทำการบ้านต่อนะว่าเฮ้ยเขาทำอะไรแล้วแพลตฟอร์มเขามันเป็นยังไง ลองโหลดแพลตฟอร์มเขามาดูก็ได้นะแล้วลองอาจจะเป็นผู้กู้หรือผู้ให้กู้ หรืออาจจะลองลงทุนหรืออาจจะลองสอบถามดูก็ได้นะครับ แค่ลองโหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนอ่ะพนักงานจะโทรมาเลยทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมภูมิสภาพต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน The Stock ในสัปดาห์หน้า หุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม